โอ้ยแม่งจะอัดก็ไม่บอก โอเคครับ วันนี้มาพบกับผมตัวนี้พีซีเกมเมอร์ครับ คนเดิมเพิ่มเติมคือกูไม่ได้อัดหลายวันแล้ว ก็นะครับ โอ้ยหนาวชิบหายเลยช่วงนี้หน้าหนาวครับ ไม่สบายด้วย อีกอย่างก็คือ ตอนนี้ผมติดเกมคอมครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนครึ่งแล้ว ก็คือเที่ยงคืน30 นาทีนะครับผม ทำไมผมไม่อยู่หน้านี้ เนี่ยไอ้ดาวพวกนี้ก็วันนี้ก็ จะมาแนะนำเพื่อนผมให้ดูกันนะไอ้เหี้ยกดผิด โอ้ไอ้สัตว์กดเหี้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อจะแนะนำเพื่อนผมไปดูกันนะครับ ก็ เป็นคู่แข่งกับผมนะครับ คู่แข่งนะ เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าไม่ค่อยสบาย โอ้ย คนแรกครับ DDCH Channel เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เจอเขาเลยดีกว่า ไอ้เหี้ยไม่ตัดไม่ได้กูก็ไม่ตัด โอเคเดี๋ยวเขาไปเลยอันนี้พี่มาเป็นเด็กไม่ใช่นะครับไม่ใช่ DDCH Channel นี่อันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปในอันนี้ครับผม นี่ครับ DDCH Channel ครับ หรือ d e b d o g Channel นะครับ โอ้สุดยอดครับ เป็นช่องที่สุดยอดมากคนติดตาม 13 คน แล้วก็ Overwatch Channel หลายคนอาจจะจำได้ครับ ในคลิปที่ผมลงด่าเพื่อนแล้วครับ ผมขออภัยด้วยครับคลิปในคลิปนั้นแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห คลิปนี้กลายเป็นคลิปดังไปเลย สุดยอดมาก อันที่จริงก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวผมจะหาOverwatch Channel ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะไม่ต้องไปสนใจมัน โอเค นี่ครับ เพื่อนผมมีคนติดตาม44คนนะครับ คนดูก็3บวก6เป็น9 12โอ้โหขี้เกียจบวกไอ้เหี้ย ก็ ผมว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ปั๊มซับนะครับ เพราะว่าคนดูเขาน้อยมากน้อยกว่าผมอีกของผมตั้ง400กว่าคนยังแค่17คนเลย น่าจะปั๊มซับนะแต่ผมไม่38เดี๋ยวแป๊บ38 40 46 49 55 58 คนครับ และคนที่ดูก็น่าจะเป็นคนดูซ้ำๆอ่ะ58 คนเนี่ยนะฮะ คนติดตาม 14 คน แต่ผมก็ยังไม่ติดตามครับ เพราะว่า ผมยังเป็นคู่แข่งกับเขาอยู่นะครับ ของผมก็ ประมาณ500-600 คนแล้วประมาณนั้นนะ ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไปเก็บของวิบที่7โอเคผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายโน้สำหรับบิ๊กบินเจครับ ก็วันนี้ก็มาแค่รับของเฉยๆไม่ได้ มาเล่นนะเพราะว่ายังซ่อม Wi-Fi ไม่เสร็จเลย โอเคก็อันนี้อยู่ในหน้าของการช็อป อ่านถูกปะก็ไม่รู้หรือว่ากูอ่านมั่ววะหรือว่ากูไม่ได้อ่าน ช่างแม่งเดี๋ยวสัตว์ก็เดี๋ยวจะเข้าไปเพื่อนเล่นอันนี้ได้ปะ เดี๋ยว อันนี้น่าจะเล่นได้ปะ ได้ปะ ไอ้เหี้ยได้เฉย โอเคถ้าเล่นได้ก็ผมก็จะเล่นนะครับ เล่นถือว่าเก็บตังค์ไปด้วยในตัวนะครับ ก็สำหรับ kuy 1197 วันนี้ขอลาไปก่อนไม่ใช่แล้ว มาเล่นก่อนสิยังไม่ได้เล่นเลยสัตว์เอ้ย โอเคไม่ได้จับบิ๊กวินเจดมานานเหมือนกันโอ้ฝีมือแมนอย่าเหมือนไอสัตว์จะมาด้วย อย่าเข้ามาไอสัตว์ พ่อไม่ต้องเดินเลยเฮียเดินไวจัง เอาควรเลยปาระเบิดเฮ้ยเหี้ยระเบิด กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เลือดสาดไอ้สัตว์ค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่ อย่างที่พี่เบบอกครับ มันเป็นชอบเกมเลือดสาด โอเคก็เป็นอะไรที่โคตรจะมันเลยบอกเลย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เลือดสดเลือดสาด เลือดสาด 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 เลือด สาด เลือดสาด ระเบิด มึงต้องเลือดสาด เลือดสาดนี่12 ตัวครับ เต็ม 4,000 ช่างแม่งครับ ได้ตังค์ไปไม่ได้เหี้ยอะไรเลยสัตว์เฮ้ย แต่ก็เล่นเพื่อความสนุกครับ ก็ผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นแนวแบบ ต้องครับไม่ชอบเล่นเกมบอลอะไรเงี้ย มันไม่ได้ต้องหรอกผมไม่ได้ว่าหรอกนะ ก็ผมไม่ได้ชอบเล่นเกมบอลอะไรมากมาย บิ๊กบินเจ็ดผมก็มีแค่สี่ตัวครับ ในฝั่งแดงสี่ตัวฝั่งฟ้าสี่ตัว ปืนนี้ก็เป็นปืนค่อนข้างจะดีนะ แล้วก็นี่ก็มีตัวนี้มานะตัวปืนทองนะ รู้สึกว่าสี่ตัวของผมน่าจะเป็นปืนทองทั้งหมดนะปืนทองหมดเลยไม่ว่าจะสีฟ้าหรือสีแดง สีฟ้านี่ก็สีทองนะนี่ก็ทอง โอเคนี่ก็ทอง นี่ก็ทองครับปืนหมอนี่ก็ทอง นินจาก็ทองนะ ตอนนี้ผมกำลังเก็บเพชรอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าคุณ Overwatch Channel เขาเล่นไปน่าจะไม่ต้องซื้อรถแล้วมั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นนะมา ใช่ปะรถน่าจะไม่ต้องซื้อมั้งหรือว่าซื้อวะไม่รู้ครับ ดูกันเองครับดูกันเข้าไปเองครับ มีดจะมีดดีนะจ้วงได้ดีกว่าเยอะ โอเคเดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้เล่นเนาะพรุ่งนี้สัญญาว่าเล่นแน่นอนครับ ผมอยากเล่นมานานกัน อันนี้ซามูไรครับริวจินโอเคโอเคเลยไอสัตว์ไม่ใช่โอเวอร์วอตไอสัตว์โอเคดู YouTube พี่อะไรกูไม่สนใจกูจะเล่นต่อ อีกสักแมตช์ปิดคลิปครับมีตังป้อมมีอะไรอีกไหมเนี่ยไม่ได้หาจิ๊กซอว์มั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละอะไรดีวะ snipe ดีกว่านี่ snipe เลย เป็นคนชอบเล่น snipe อยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมไม่ได้เล่น snipe อะ sniper อะไรประมาณนั้นนะเที่ยงคืนกว่าเลยเฮ้ยชิลิงเอ็กช็อตจะหลบไปไหนหรอฮะสเต็กช็อตเดี๋ยวผมเห็นกล่อง จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ ไอ้สัตว์ จิ๊กซอว์ เชี่ย แม่งยิงแม่นสัตว์ เชี่ยอะไรมึงเนี่ย เชี่ยอะไร เชี่ยอะไรตุ๊ด ไอ้เหี้ย โห ท่าตายอย่างเท่ โอ้ สุดยอด โอเคครับ วันนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับผมก็จะไม่ตายกันอีกไม่นานหรอกครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะเล่นบิ๊กวินเจ็ดแบบแก้แค้น แก้แค้น โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ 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 ฝากกดไลค์ ฝากกดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ พูดแค่นี้แหละ